เห็นไหมวะเฮ้ยโอ้โหเพียบเลยตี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 อุ้ยกันติว้าว โอ้โหจบแล้วชีวิตไม่อยากเล่นแล้วว่ะเกมนี้
เออถอดใจง่ายเลย
Didn't even get to cross.
เออ
อืม ไปเราจะปั้นตัวนี้ให้เก่ง
พี่ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาตั้งตั้งแต่รอบนู้นแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ได้ set skin ไม่เป็นไรยืมชาวบ้านไปก่อนแล้วกัน สวย
เล่นตัวนี้เลยโมโห
ไอ อ่า rune เนี่ยไปอัพกันบ้างไหม
ครับว่าตลอด
อัพไม่เป็น
ก็อัดเหมือนกันนะ
ไอเอมเบอร์เนี่ย
เอ้ย เออเอมเบอร์ครับ
อัพไม่เป็นว่ะ
ก็แค่ไปเก็บมากูเวลสี่สิบแปดสูงสุดแต่สี่สิบแปดคือนักเวทสูงสุด
อืม สี่แปดเหรอตอนนี้กูยี่สิบแปดเองมั้ง
คือว่ารู้แล้วจะพูดอะไร มันร้อน
นี่เมื่อกี้จูซื้อ
นะ
skin มา
เฮ้ย
จูซื้อ
เราจะกินไหมอะ
ซื้อเปิด
อ่า
อะไรวะ
เออมันแจกฟรี
ซื้อหรือเปิด
มาแจกเหรอ
มันแจกมันแจก
จบครบแล้วเจ็ดวัน
เนี่ย
เจ็ดวันเลย
เออครบแล้วไง
ครบแล้ว
ครบแล้วโหเราเล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วมั้งใช่ปะ เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
วันนี้จูนเพิ่งครบวันเนี้ย
กู
เออเล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเจ็ดวัน
กูครบยังไม่รู้ว่ะ
ครบแล้วโหเล่นตั้งนานแล้ว
กูไม่ได้เข้ามาสองรอบ
เล่นมาหลายวันแล้วอะ
สมัครจาม ใครฟาร์มอ่ะ
ผมฟาร์มเลย
ไม่มี ไม่มี
เอ้ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะได้ไปครึ่งหลอดอ่ะได้ไปครึ่งหลอดอ่ะ
โอ้เจอเจอ
มาว่ะสามคนอีกแล้วว่ะ เอาว่ะสามสามอ่ะสูสีอยู่อ่ะฝั่งนู้นแม่งตีไกลหมดเลย จะเข้ายังไงวะเนี่ย มาแล้ว ซุ่มเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอีกทีเดียว เออกูไม่เข้าไปแลกหรอกเออ เอาเพื่อนตาย
ดูมันละแหมไม่ทัน
ตายได้ไงวะ สวยกลับบ้านแป๊บ ตีบอสด้วย
พี่มุมตายเหรอ
ยังยัง
อ๋อ
มาแล้วเพื่อนที่ตาย แม่งไปตีข้างหน้าโดนข้างหลังล้วง
โอ้โหโดนล้วงข้างหลังเลย น่าจะจุก
มาแล้ว อีกแล้วเหรอ
ผมมาแล้วอุ้ย
สวยดี
เวลาอุ้ยนี่น่ากลัวนะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่ใช่พี่ พี่เพิ่งมา ถ้าเป็นพี่ก็น่าจะมีแบบ
ผมก็ตกใจเห็นพี่บอกเอาอีก
น่าจะมีคำหยาบหลุดไปบ้าง เฮ้ย แน่จริงมึงก็เข้ามาได้ มึงตีแต่ข้างนอกอ่ะ มึงเก่งแต่ข้างนอกอ่ะ สวย อย่าอย่าอย่ากูล้อเล่น ยิงหาว่าโจร พี่พร้อม
อะไรผมเปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
พี่พร้อม พี่พร้อม
ผมเปิดแล้ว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 
เออเอออีกทีเดียว อีก
ผมเปิดแล้วเปิดแล้ว
ทีเดียว
สวย
เอาเอาเอาโดนยิงฟรีโดนยิงฟรีเยอะมันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
เอา
โอเค
เออ
ฆ่ามัน
กด skill ผิดตัว
สวย กูตันได้ทีหนึ่ง กูตันได้ทีหนึ่ง เฮ้ย
นี่มันต้องตาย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 แหม
อืมผมวับสดๆเลย ไม่ป่าเปิดไม่ลองหลบหรอก แต่ละข้างล่างหนุกว่าวะ
สุดยอดเลยอ๋อพี่ถามพี่คิวอะ
ข้างล่างนะข้างล่าง
ข้างเพลินดิ
เพื่อนไปแล้ว กลาง
จะฆ่าโรเจอร์แล้ว
กลางหาย เฮ้ย
ข้างล่างฆ่าเพลินดิ
เฮ้ย
หัวร้อนหัวร้อน
โอ้ย มันนามันไม่มีแล้วโถ่เอ้ย อย่ามาฆ่ากู
มันเอากระเต่าอยู่อะ
อย่ามายิงกู ดี
มันเอากระเต่าอะมันเอากระเต่าอะ
ฮะ
ได้เลยจัดให้
ปึ้ม เอาเด้อาจารย์อย่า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 เรียบร้อย เหลือไปหนึ่ง
อ่ะ
เหลืออีกหนึ่ง
โอ้ย เพื่อนทำแผนแตกป่ะพี่คิว
เฮ้ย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  เอาไปดิครับ
เจ็บเจ็บโอ้โห
แต่ต้องไม่
จูนดีเดียวจูนเอ้า สวย
สวยโทษที
มันไม่ยอมกลับบ้านเลยอยู่อยู่
กูไม่ได้ตั้งใจลัดคลิป
มันจะตายแล้วมันไม่ยอมกลับมันยังกลับมาฆ่าพี่
เออ
กลับบ้านไป
อ๋อ กลับก็ได้
ไม่ไม่ไม่เพื่อน
อ๋อ
เฮ้ย เกือบไป
น้องน้องแดกน้องแดก
เอายังไงดีกับกัปตันโรเจอร์อ่าสงสัยจะไม่ได้ไปหากัปตันโรเจอร์
ตรงกลางเป็นไงหนุกปะ
สุดยอด
กำลังไป
ผมโกรธมากเลยผมเปิดแล้วเพื่อนไม่เข้า
มาแล้วมึงโดดเมื่อไหร่กูเข้าเมื่อนั้นอ่ะ มึงไม่โดดกูก็อยู่
เนี่ยผมเปิดแล้วเนี่ยพี่ผมเปิดแล้วเนี่ย
มึงไม่เข้าวะไอ้เวนยืนเอฟเพ
ผมเปิดแล้วเนี่ยไม่มีใครเข้าเลย
หาย บอกให้รวบรวมแต่มึงไม่เข้า ทำไมมึงไม่มา
พี่มุกกลับบนก็ได้พี่
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มึงกลับไปมึงไม่มึงอะไรวะ ไอ้บ้าไอ้ฆ่าแม่งเลยแล้วกันเออคนเดียวก็ได้เออจบอันติว่าวไปเดี๋ยวมึง
นี่ ระเบิด เออพี่คิวช่วยด้วยอยู่โดนไล่ฆ่า
โดนหลัง
เออบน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  อย่านะมึง
เออพี่คิวช่วยด้วยอยู่โดนไล่ฆ่า
อย่านะมึง
ตัวมึงไล่ฆ่ามันเมื่อกี้
อย่านะมึงยังมีโล่อยู่เว้ย
อ๋อ
สุ่มไปเลยเอ้ยโดนด้วยโอ้โหโอ้โหเจ็บโคตรโคตร
อุ้ย
สวยชน
โอ้โอ้
สวยสวย
โอ้โอ้
ขอโทษ
โอ้ ปกติเพื่อกูคนเดียวเลยสินะ
skill มันนั่น
ห้าวห้าวไล่ยิงกูดีนะ
สวย เพื่อนฟาร์มแท้แล้ว มันงอนกูที่กูลาดคลิปมัน <laughs> ไม่ได้มาบนเลย เนี่ยไอ้ ธนูหลุด ที่ฆ่ามาได้ทั้งสองรอบ มันยืนมันยืนแจก
เอ้ มิยะเนี่ยนะพี่
เออ
เอ้ามันยืนแจกนี่เลยเหรอ
เออ มันยืนแบบเหมือน มันกดปุ่มเดินไม่เป็นอ่ะมันกดปุ่ม skill เป็นอย่างเดียว อย่า เอ๊ะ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 โอ้โหเจ็บเอาดิเอาดิเอาดิ มึงจะไปไหนเล่ามึงจะไปไหนเล่าสตันไปดิเอาดิครับมาดิครับ หนึ่งหนึ่งมึงจะสู้กูได้เหรอ เอาวะโคตรขิง ทำไมคลิปมันไม่สตันวะ เย่ ทำไมรู้สึกเหมือนทีมฝั่งมันมาไม่ครบตัวไงไม่รู้ อ๋อไม่เคยเจอโรเจอร์นี่เอง
โรเจอร์อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างตลอดใช่ไหม
ไม่เข็ดโดนกูฆ่าโดนกูฆ่าไม่เข็ด
เฮ้ยมึงมาสองตัว ไปละ แอบแป๊บ มาเปล่ามาเปล่าจูน
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่
โอเคพี่ดักปลา รอก่อนล่าเหยื่อเอาไอ้ตัวหลังก่อนเลย
มาละ เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เอา เฮ้ยอย่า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 
เปิดเลยเปิดเล ยสวยพี่
เอาป้อมเราอะ
ครับ
ป้อมหายโจร
ป้อมใครป้อมพี่
ป้อมป้อมเราอะ แม่งเอ้ย
พี่ดูแลยังไงอะ
ใส่ซุ่มนานไปไหน ลืมออกมาดูป้อม เออ เอาคืนดิวะ
จบแล้ว
เอาคืนต้องเอาคืน โอ้โหมึงมาไวมาก แม่งค่ายตัวตัวก็มากัน มาไม่จบไม่สิ้น มึงมาแด้มึงมาแด้ กูอะนายพรานล่าอยู่ในป่า กูเก่งแต่ในป่าเนี่ยมาได้
ทำไมมันมันมีนักยิงสามตัวเลยนะ
เฮ้ยยะ เออไอ้ยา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 เอาเด้
ฮะ
โอ้โถเอ้ย อุ้ยโอ้โหมันยิง โคตรแรง
เฮ้ยมอมค่าไปหกศูนย์แล้วเหรอ
เอาวะโหด
จริง
มันจะเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยยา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 บอกอะไรปั้นตัวเนี้ย เออเฟย่าไว้ทีหลังเลย
เออ
เออ เฮ้ย
จูตายแน่จูตายแน่
ทัน ไม่ทัน
อีกตัวหนึ่งอะเลือดเยอะไหม
เออ
เออเหอะมาสองด้วย
เฮ้ยใครฆ่าจูน
ฮะ
ใครฆ่าจูน
โรเจอร์
มึงออกมาเลยมึงออกมาเลย
ข้างล่างเหรอ
ใช่แล้วแต่แต่มันตายแล้ว
เฮ้ย ออกมาเลยครับออกมาเต้นออก ไม่ออก อุ้ยเขียวหลังอุ้ยโอ้โดนโดนนัดหนึ่ง เฮ้ยล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้กูมาแล้วเพื่อนเอา
โรเจอร์ไปไหนนะ
ออกไปยิงมันทำไมเราเพื่อน
โร
เออ
โรเจอร์ตายจูนฆ่าไป
เอา เฮ้ยอย่า อ๋ออ๋อเอออ๋อเออแม่กระสุนชิง
ว้าย
เอาในสุดไอ้มุมก็ตาย ตายคนละตัวแล้วเว้ย
ตายไปตัวหนึ่งไม่ช่วยใครเลยด้วย ช่วยไปหนึ่ง สวย วายโดนลัด
ไอ้
<laughs> วิตาย
อะไร
เอาเลยเอาเลยเอาเลยหนึ่งหนึ่ง เออระวังระวังระวังบนระวังบนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไป
ตายที่ไหนแล้วพี่ โถ่ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยกลางกลางกลางดูแลไงเนี่ยป้อมเนี่ย
นี่นี่นี่ ปล่อยปู
<laughs> เรียบร้อย
ปล่อยแม่งแตกเลยนี่โมโห
เอาคืนมา เออเออเออ หีบตายสิเออ เรียบร้อย อืมว่ะ โชะ โชะ ป้อมบนนี่มันจะไม่ให้กูเลยใช่ไหม เอาไว้มา เรามาห้าตัวดูดิมันจะสู้ยังไง มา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  เข้ามา
อ่านะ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 ผมเปิดติแล้วนะมันวาร์ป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 
ล้อกลับบ้านเลย
รอเก็บ
มันวาร์ปอ่ะ
มาไปเยอะไง
เออ
เออเออดีสวย โดนหมด
จิ้มไม่ถึง
จิ้มไม่ถึง สุดยอดว่ะมึงนี่มันโคตรโหด ป้อมเราจะแหก
มันใช่จริง
เออป้อมกลางเออ
<laughs> ดูแลไงวะ แม่งโถมแม่งโถม เอาเราฆ่าไว้กัน
มันสู้ไม่ได้ไงมันแล้วป้อม
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โหเพียบเลยตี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 อุ้ยกันติว้าว โอ้โหจบแล้วชีวิตไม่อยากเล่นแล้วว่ะเกมนี้
เออถอดใจง่ายเลย
โอ้อะไรวะ คูดาต้องสามสิบวิโอ้โห
อ่าพี่อันอันติว่าวเหรอ
เออ มันเห็นมันอยู่ในป่ากดปุ๊บปุ๊บแม่งดิฟปั๊บ
พี่คิวเอาอีนี่มาจุน จุนมีอันติอยู่
ไปเอาป้อมกลางก่อนไปเอาคืนก่อน
อยู่ไกลจังโดน
ฮะ
ไปไหนอ่ะไอ้ยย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 ยเออ
อยู่ไกลอ่ะ
เอาไร้หัวใจ เฮ้ยไปฆ่าตัวฟรีกัน ไปฆ่าตัวแจก
ถึงเขาจะไร้หัวใจ แต่เขาก็มีหัวนมนะครับอย่างนี้ไป
เดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวมันอยู่
คำคมไง
อยู่ไหนวะ มาแล้วมันอยู่นี่สองตัว ลุยมายังจูน เอาโดดคีบสวยเอาดิเอาดิ สุดยอดเอามาแบ่งกันคนละตัว
เฮ้ย ว่าไม่หยุด ครับครับ
เออ
ดีนะที่ยัง
ดีนะกูได้ เมื่อกี้ติ่งว่าวอีกแล้วอะ
เอนเจอร์นะ ไปหาเกนเจอร์เจอปะ
อะไรนะ enter
มันใช่เกนเจอร์
อยู่บนบอร์ด
เกนเจอร์เกนเจอร์
อ๋อ
เมื่อกี้โยเห็นมันอยู่ป้อมกลาง
ตัวปืนตัวปืน
ได้ยิน enter
ตอนแรกมันอยู่นี่เจอแล้วข้างล่าง
อ่า
อยู่ล่างอยู่ล่าง
เอาดิ
นี่อันนี้นี่มันอยู่นี่
เออเออมันคิดว่าเรามาน้อย
อันนี้มันโรเจอร์นี่ไม่ใช่เจนเจอร์อ่ะ อ่าอันนี้มันโรเจอร์อ่ะเออ
สวย
เออ อ่า
เอ้ยเอ้ย
นี่เกนเจอร์มาแล้วพี่กิว
เอ้ยเอามันไปแล้วอ่ะ
นี่ไงเกนเจอร์
มันเก็บไอ้หยิบอ่ะ
โดดกูมันไส้มันเป็นตีน มันจะหนีให้ได้
เออ
อีน้ำ
มึงออกมาเลย
ไม่ออกมาอุ้ย
มึงออกมาจริง
ตายอย่างในป้อม
เกนเจอร์
ออกมาจริง มึงออกมาจริงออกมาจริง
เกนเจอร์
แหมเป็นคนบ้า
เกนเจอร์ยันในป้อมเลย
เออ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 ป้อมนี้เป็นของกู ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก กูยึดกูยึด
อู้ทำไมคลิปมันเดินไวจัง
ตายยังจูนตัวบน
ไอ้โมค่าเวลดิเวลเลนล่างอะเลนบนอะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆเมื่อกี้มันกลับไปยังจูน
นั่นนั่นนั่น
กูรู้เลยคันได้ วี พี จูนแน่เลยแอสซิสสิบ
อุ้ยอุ้ยจีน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 
แอสซิสสิบเนี่ยจูนได้วีพีแน่
เฮ้ยเพื่อนโดนโอ้โหยับ
เฮ้ยเฮ้ยมือไปโดนตี
สวย เอาด้วยมานี่มอบซะ มอบซะมึง ลาละ บายบาย วูบลีนมา
พี่มุกช่วยก่อน
มาเข้ามา
ช่วยก่อนเร็วๆ
เข้ามา พี่ตันเออ
เออโถ
อ้าว
ไม่ทัน
พี่ขอโทษ สวยเอาว่ะโคตรเก่ง รีหลอดแล้วป่ะเพื่อน
ๆจัดไป
ดันดันคลิปแม่งเลย
เดี๋ยวผมตีให้พี่ตัว
เอาเอาสักป้อม
ตัวผมตีแรง
น่าทันอยู่ โอเค เราไป ไปไหนดีวะ เฮ้ย ตีคีบแล้วกัน <laughs> เอาวะคีพันเจ็ด สวย เนาะ คิวตรงใช้มานาปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช้แล้วมึงเอาไปไหม
ฮะ มันเป็นโล่ไม่ใช่มานะ
ไม่ใช่มานาเหรอ
มันเป็นรถกูดาว เออมันเป็นมันรถกูดาว
เฮ้ยมา อ่า ไปไหนเราตัวหลังๆเนี่ยมานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่ อย่าอย่าดักนะกูดักนะ กูไปละ ตัวเดียวก็เกินพอแล้วจะมาตายอีกไม่ได้แล้ว ทำไมป้อมกลางมันเหลือป้อมเดียวอะ
ยังไม่ได้ฆ่าคารีเลย
ใครมาดูแลวะเนี่ย โทรศัพท์เข้าเลยทีนี้
<laughs> ผมขอโทษดิผมขอโทษ
ยังไม่ได้ฆ่าคารีเลย
อ้าวโทรแล้ววางด้วย
คารีคือตัวไหน
ผมขาวอ่ะ
อ๋อ
อีหน้าดำผมขาว
ตัวสายฟ้าที่ปลา
ฝั่ง
ดาวกระจาย
ฝั่งมันหมดเล่นเอาฮาเอานักยิงมาหมด
แครี่ไง เอา ค่ายับ
เล่นเอาฮาแครี่หมดเลย
ไหลหลอดไหม
เออก็ได้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมล่อให้ก็ได้
ทางนี้ เออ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 เอาดิเอาดิ
เอ้ยอย่าท
เอาดิล่อไว้ล่อไว้อ่ะอย่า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 โอ้โหเอาว่ะเวทเออ สามพันอ่ะสามพันสองอ่ะแรงสุดเมื่อกี้เนี้ย โคตรแรง สวย ล่อไว้ แทงเอ้ยแทง เออว้าวไปได้อีก
ำอุ้ยเย็ดเคเข้าไปด้วย
เฮ้ยเอาเลยเว้ย
ว้าวไปทีหนึ่ง
<laughs> ว้าเออ
รอยี่สิบวิ
อ่า
เฮ้ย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 มาโอ้ยโอ้ยมีตะข่ายด้วย เอายังเรามีสามลุยแม่งเร็วล่ะ สวยดี เก็บมิยะก่อนเลย
หืมที่จุดดุดก็สวยอะ เกือบตายหมด
โอ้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 อาวุธขึ้น
เออแต่จูตายแน่เออ
เออโอ้โอ้ไม่กล้าเข้า เอาไปกิน
เอาไปโดนตีแม่งพอดีเลย
เฮ้ยอย่า อืมอืมอืมเคียว
โดนไปโดนอันติไอเนี่ยฮานาบิอะ
อืม
อืม
มันชอบตรึงอ่ะ กูไม่ชอบมัน
อันติฮานาบิไง
มัน ฝั่งนู้นมันมาด้วยกันไหมมันเอานักยิงหมดเลย
อืมน่าจะมาด้วยกัน
อืมน่าจะคนไทยดูชื่อก็รู้แล้ว
พี่มุมพอรู้อะไรวะเนี่ย
เอาดิ
พี่มุมพอรู้อะไรบ้างมัน
แม่มเอ้ยแม่มเอ้ยนี่เรานี่เรา โถคืนชีพมาฆ่าเว้ยมึงจะฆ่ากูไม่ได้หรอก รอกู
โถ่ไอ้ที่ถ้ากูไม่ช่วยมึงตายไปแล้วนะ
ทำไมมึงพูดงั้นไว้สัตว์เสียเซลล์หมด โอ้บทจะเท่มึงก็มาข่มกู เมื่อกี้จะเท่อยู่แล้วเชีย
อืม
กูจะไม่ออกจากบ้านจนกว่าเกิดกูจะเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
นะ
ไปเกิดมา
แค่อีกประมาณสักสองนาทีได้มั้ง
มันน่าจะจบก่อน
มัน มันกี่วิ
เฮ้ยทำไมกระทงมันตายยากจังวะ เวลาเกิดใหม่ skill รีปะ
ไม่แน่ใจ ว่ารู้เลยใครมีพีไม่จูนก็ไอ้หมมแต่ว่าจูนว่ะเพราะจูนแอซิดเยอะมากอะ
เอาอะ เฮ้ยมาอีกแล้วซุ่มไม่โดน ขีบเรามาแล้วลุยแม่ง
ป้อมตีกู
เออกูโดดพลาด
ป้อมตีกูไม่ทันแล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนมึงฆ่าเพื่อนกูแล้วมึงจะหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เจ็บจุง อืมเออ เออเออ เออเออเออ ทีเดียวตายของแท้ละมึง ไม่มีเกิดแล้วทีเนี้ย ลุงงี้ตีป้อมให้แม่งจบจบไป
ที่ผมกำลังเอาหายไปวิ่งวาร์ปเล่นยกแยกยกแยกยกแยกอยู่
ทำไมเองรอดอยู่คนเดียววะ เฮ้ย
ยาเลิกหลับเนี้ย
อยู่เป็นหลอยป้อมนะ
ยาวเลย
พี่รู้เองทำได้
ดีมาก
ไม่คิวอ่ะ
เนี่ยมันอยู่
โอ้โห
นานไหน
มันอยู่กลางกันตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
ตื่นเลย
ถ้าจูนแอบตรงนี้แกว่ามันจะ เล่นจูนตายได้ไหมเนี่ย
อืม ไม่ได้ไม่เห็นหรอก
มันไม่เห็นเรามันไม่มีหวาน
ไม่มีหวาน
เอาเงียบเลยเงียบเลยทีนี้โอ้โห
ไม่ ไม่ใช่ฮอนเนี่ย
กว่าจะนึกกันได้ มันลึกถึงขนาดนั้นเลยแหละ
กูเลยอยู่ที่
ของกูฟูแล้ว
ไปฆ่าโจทย์เก่าคนโรเจอร์
กูไปไหนดีวะไม่มีอะไรทำ
บีคิว เคนเจอร์อยู่นี่
อืมไม่ทันจูน
กูไม่แค้นใครเจอใครกูฆ่าหมด
ทั้งเจนเจอร์ทั้งโรเจอร์เลย
เฮ้ยป้อมล่างเฮ้ยบน เออ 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 มันตายกี่ตัว สอง ลุยเลย
ตายสอง
โอ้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  ไม่ไม่วันนี้กูจะไม่แทง ไปแทงเลยเพื่อน มึงแทงบ้าแล้วมึงอยู่หลังไปแทงดิ ไปแทงไปแทง เออสวยโดนจับกันหมด
จุดจุดตายแล้วจุดตายแล้ว
เออ เออเออ
มาไปเพิ่มเลือดแป๊บ
เฮ้ยโดนออกมา
เลือดหาย
สวย มึงมึงเข้าไปตายได้แท้ เอา
แทงฝั่งเรา
อ่า
สวย
ดูมัน
ไม่ถึง
เออผมปล่อย skill ผิดด้าน
เอาเอามิยะ เออ
เออสวย
อืมอืมอืม อืมไม่กล้าเข้าไปตีป้อม โจนเอาไงดีเฮ้ยโจนสวย
เออพี่ผมตายถอยถอยพี่ถอยก็ได้
อ้าว โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ข้ามได้ปะ
มันเกิดใหม่
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งมาอีกแล้วไปละ เอามึงเข้าปะเนี่ยเข้าปะเนี่ยมึงเข้าปะเนี่ยกูไม่รู้อะไรตัวจริงตัวปลอมมึงเข้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาโดนยิงอยู่กูโดนยิงกูโดนยิงอยู่ มึงไม่ช่วยกู
กูไม่รู้มึงเข้าหรือเปล่ากูไม่รู้ตัวจริงหรือตัวปลอม
กูคิดกูมาช่วยมึง คิดว่ามึงกูคิดว่ามึง
มุมพี่มุมกลับกลับกลับก่อนเลย
กูคิดว่ามึงเข้า
เออเออ
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
เออ
เออสวยพี่กลับเออ
ไปละ เออ
เฮ้ยเออชิบหายแล้ว
เออ โอ้ โอ้
ชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
อันติไปดิ เออว้า
สวยไอ้
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้อะไรนะ หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของคุณ นะคุณต้องการให้เขาต่อสู้ต่อไปเอาออกจากเกมไปแล้วแท้งเรา อ่าตามมามาไปตายด้วยกันไป ไม่น่า
มันขายของยังไงวะ
แท้งแม่งออกไปเฉยเลยโหเอ้ย
ใครก็ได้บอกจูนหน่อยมันขายของตรงไหน
นะจุดแล้วกด ที่ ตังไง กดที่รูปตังนะกดกดที่ของแล้วขาย
ตังเหรอ
ตามมาเพื่อนตามมาทางนี้ทางนี้
เห็นมาของอยู่ข้างล่างอ่ะ
มัน อ่ะ
แล้วกดดิกที่
ก็กดที่ของ
อ๋อ
ของอ่ะ เออ
โอเคโอเค
แล้วก็ขาย เนี่ยตังเอ่อรองเท้าซื้อมาหกร้อยขายต่อได้ร้อยสามสิบแปดบาท
แล้วจูว่ามันเอาหลอดปะเนี่ยอ๋อเปล่าพี่คิดว่าหลอดปะ
ยัง เอาไป
จัดไปแป๊บหนึ่งเคลียร์คลิปก่อน
พี่พา แทงมาละ ลุยเลยแทงมึงตีก่อน ดูมัน เดี๋ยวดิเอาเลยเหรอ อือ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 เอาเอาโอ้ย เอาดิเฮ้ยดักไว้ด้วยนะดักไว้ด้วยนะเหลือ skill ไว้จัดการทุกวันด้วยนะ โอเค อืม โอ้ โอ้จนป่านนี้คลิปยังตีไม่แรง เออ เออ อืม อืมมิยะตายไวเรียบร้อย
เฮ้ยโดนวิวออกวิวสกิลมันแรง
เข้ามา สวยแทงได้ดี
โอ้ โดนอะไรดิ
โดนตึงนานมาก
เฮ้ยฮานาบิตายแล้วไม่ทัน
อืม เอออ้า กูดูดเลือดนะเว้ยโอ้อะ มึงเอาเด้มึงเอาเด้เฮ้ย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 เอา
เออ
หายแล้ว
ตูตายแน่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยุนเลือดเลือดเท่ากันเลย
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
เฮ้ยไอตัวนี้มันแจกเลือดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คิดไม่ใช่คิดไม่ทัน
อ่า
<laughs>
สวย เย้ มีใครได้ถ่ายรูปเลย
ว่าจูนได้ วี พี
ยังวะ
แน่ๆ
เกมนี้แหละ
ไม่ได้จูไม่ได้
เกมนี้แหละที่กลับมาเล่นดีสุดใน
ไอ้มุมว่ะ
ใน ในที่เล่นมาละ
อ่าพี่มุมได้ โอ้โหน่าเขาน่าจะได้เขาลาดไปสิบเก้าตัวเลย
เดี๋ยวดิ ฝีมือล้วน
<laughs>
โอเคครับงั้น part นี้ผมขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันเนี่ยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบายหวังทุกคนจะสนุกกับคลิปนะครับ อาจจะมีคำหยาบบ้างเล็กน้อยขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
Didn't even get to cross.